สวัสดีค่ะ วันนี้อีจะพาทุกคนนะคะ มาทำนี่ค่ะ ผัดกระเพราหมูกรอบนะคะ อีทำหมูกรอบไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ ทำสดๆใหม่ๆเลยนะคะ พริกอีกก็โขลกเรียบร้อยนะคะ มีกระเทียมพริกแห้งแล้วก็พริกสดนะคะ ใส่2อย่างเนาะพริก แล้วก็มีใบกระเพราค่ะ เด็ดเรียบร้อยแล้วเหมือนกันค่ะ แล้วก็ใส่หอมใหญ่ไปนิดนึงนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ หมูกรอบ พี่ก็ต้องนี่ค่ะ ย้าย หอมใหญ่ลงข้างล่างก่อนนะคะ เพราะว่าอีจะหั่นหมูกรอบเนาะ เพราะว่าอีก็เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยค่ะ หมูกรอบของอีทวันนี้ เพิ่งทำเสร็จแบบกำลังอุ่นๆร้อนๆเลยทีเดียวนี่ค่ะ นี่ชิ้นอย่างงามเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็ได้หมูกรอบมาแล้ว ชิ้นพอประมาณนะคะ สำหรับ2จานนะคะ ถ้าราดข้าวเนาะ อีกก็ทำการหั่นนะคะ กรอบมากเลยค่ะ
อื้อฮือ
นี่
กรอบมากเลยค่ะ
หั่นไป หั่นไปให้มัน นั่นนะคะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ อีขออนุญาตหั่นแป๊บนึงนะคะ เพราะว่าอีเพิ่งทำเสร็จเนาะ มันจะร้อนๆนิดนึง หั่นยากนิดนึงค่ะ ทำเองกินแบบจุใจไปเลยเนาะ หมูกรอบ
ยังร้อนอยู่นะคะ ร้อนอยู่เลย
ถ้าซื้อตามร้านตามสั่งก็ประมาณ 3-4 จานได้ค่ะ หมูกรอบชิ้นหนึ่งเนาะ แต่เราทำเองนี่กินแบบ
กรอบมาก
จุใจไปเลย นี่ค่ะ ขออนุญาตหั่นแป๊บหนึ่งนะคะ หมูกรอบของเรา
นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคค่ะหั่นเสร็จเรียบร้อย
ไปผัดกันเลยนะคะ
เรามาลงมือผัดกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ น้ำมัน อีก็ใช้ที่เหลือจากทำหมูกรอบตะกี้นะคะ ก็ตั้งกระทะแล้วก็ใส่พริกกระเทียมลงไปค่ะ พริกอีก็จะใช้2อย่างนะคะ พริกสดแล้วก็พริกแห้งเนาะ ผัดให้มันหอมนะคะ ผัดให้พริกกับกระเทียมให้มันหอมก่อน ไปเรื่อยๆค่ะ กลิ่นหอมขึ้นมาแล้วค่ะตอนนี้ นี่ค่ะ อีกก็มาเตรียมหอมใหญ่นะคะ ที่หั่นไว้นะคะ ใส่หอมใหญ่ลงไปนะคะ ใส่หอมใหญ่ลงไปเลย ใส่หอมใหญ่ลงแล้วก็คนให้สุกแป๊บนึงนะคะ กลิ่นฉุนเลยทีเดียว ก็ตามด้วยหมูกรอบที่หั่นไว้ค่ะ ก็ผัดให้เข้ากันเนาะ เราสามารถปรุงรสที่ชอบได้นะคะ ท่านไหนชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย เค็มเปรี้ยวหวานก็ใส่ลงไปค่ะ อีกก็จะใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะ ใส่น้ำมันหอยลงไปแล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็มี ผงอร่อยนิดนึงนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ ใส่มากอร่อยมาก ใส่น้อยอร่อยน้อยค่ะ ใส่ผัดให้เข้ากันนิดนึงนะคะ ที่ใส่หอมหัวใหญ่เพื่อทำให้รสชาติมันหวานขึ้นนะคะ หวานแทนน้ำตาลนะคะ เราแทบจะไม่ได้ใส่น้ำตาลเลย ถ้าเราใส่หอมหัวใหญ่ลงไปเนาะ เป็นสูตรบ้านใครบ้านมันนะคะ สูตรนี้ทำกินที่บ้านประจำนะ นี่ค่ะ หอม เข้ากันเรียบร้อยแล้ว อีกก็จะมาเตรียม ใบกระเพรานะคะ ที่อีกเด็ดไว้แล้วเนาะ ใส่ใบกระเพราลงไป ส่วนตัวจะชอบใบกระเพราเยอะๆนะคะ ใส่ใบกระเพราเยอะๆเลย อันนี้ก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ไม่มีอะไรมากมาย ทำง่ายๆเลยค่ะ ผัดกระเพราเมนูง่ายๆเนาะ ใส่เครื่องปรุงไม่กี่อย่าง อีกแค่ผัดนี่ค่ะ น่าทานไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ทานข้าวด้วยกันค่ะ